จุดประสงค์ของการเกิดมามีชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนนะคะ มนุษย์เรามีจุดประสงค์เพื่อต้องการมาแสดงออกความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา และแสดงศักยภาพนะคะ สร้างนะคะ ผลิตนะคะ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นตัวตนของเราทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ อย่างภาคภูมิใจและมีความสุขกับผลงานการเป็นตัวเองนะคะ ที่สามารถสร้างชิ้นงานหรือเป็นตำนานให้กับโลกใบนี้ ครูนะคะ อยากจะบอกพวกเราว่าการช่วยเพื่อนมนุษย์ที่ดีที่สุดนะคะ และโคตรเจ๋งคือการสอนให้เขารู้จักการช่วยตัวเอง รู้จักการทำมาหากินนะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะคะ ที่จะมีความภาคภูมิใจที่สามารถขอทานคนอื่นได้ หรือมีความสุขปิติสุขกับการเป็นขอทาน แต่มนุษย์จะมีความสุขและปิติสุขอย่างสุดขั้วหัวใจ คือเขาได้แสดงศักยภาพของเขา และประกอบสัมมาชีพทำมาหากิน และมีผลงาน